ไป
แคบไปแคบไป
เก้าอี้ได้ไหมล่ะ
มามาแล้ว
หรอขยับไม่ได้อ่ะเอาขยับมากไม่ได้อ่ะนั่งนี้ก็ได้
ได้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 ครับได้
เอาลูกคนมานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้เลยก็ได้อ่ามาตรงนี้เลยอ่า
นั่งเลยนั่ง เห็นไหม
เอางี้ลูกไปนั่งตรงท่านผู้ตรวจผู้ตรวจมานั่งผมดีกว่าอ่าไปนั่งให้ให้ยืนให้ขาฝั่งนู้นดีกว่า
ได้ได้
ฝั่งนู้นดีกว่า
การดูแลผู้ทุพพลภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าด้วยความโชคดี ที่วันนี้มาเยี่ยมพี่เขาอะเขาเป็นผู้ประกันตน ตามมาตราสามสิบเก้า หลังจากที่เขาล้มล้มป่วยแล้วเนี่ยก็ด้วยการที่เขาเป็นผู้ประกันตนเขาเลยมีสิทธิ์ ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ ทราบว่าเดือนละ สองพัน กว่าบาท ครับ ซึ่งไม่น้อยเลย สำคัญก็คือเขาจ่ายครบนะครับแล้วก็เป็นผู้จ่ายเงินประกันสังคมอย่างอย่างมีวินัยครับ สิ่งนี้ก็คือเขาได้ เงินช่วยเหลือมาเดือนละ สองพัน กว่าบาท สำหรับการบูรณาการดูแลผู้เจ็บป่วยนะครับ ก็หน่วยหน่วยสำคัญก็จะมีสาธารณสุข พวก อสมนะครับรพสตเนี่ยให้ดูแล ให้เข้ามาดูแลนะครับแล้วก็ทราบว่า ทางโรงพยาบาลอ่างทองแล้วก็ ในพื้นที่ด้วย ดูแลเกี่ยวกับอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่ขอเปิดตามสิทธิ์นะครับ ก็สั่งการไปแล้วว่าอะไรที่เขาควรได้ต้องได้ รวมทั้งพมจ พมจก็จะมีเงินช่วยเหลือ ผู้พิการ ซึ่งเขาก็จะได้แปดร้อยบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาเป็นผู้ประกันตนนะครับ เพราะว่าในเงินส่วนอื่นที่เหลือเนี่ยไม่ได้มาก แต่เงินประกันตนเนี่ยเป็นเงินส่วนหนึ่งที่เขาสามารถจะ มีสำหรับดำรงชีวิตอยู่ได้หลังจากที่เขาเจ็บป่วย นั้นก็ฝากเลยว่าการประกันตนนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ส่วนจังหวัดจะทำในหน้าที่ของตัวเองที่รับผิดชอบให้ดีที่สุด นอกจากนี้จะมีหน่วยสำคัญอีกหน่วยก็คือ งานกาชาดหน่วยงานกาชาดของจังหวัดนะครับ ซึ่งภรรยาผมเป็นนายกเหล่ากาชาดอยู่ก็จะ ส่งวัสดุอุปกรณ์นะครับในส่วนอำนาจหน้าที่ของกาชาดให้ครับ รวมทั้งถ้าหากเขามีความจำเป็นจะต้องซ่อมแซมบ้าน ก็แจ้งมา ก็มีงบในการปรับปรุงบ้านให้ด้วยนะครับ ก็จะ จัดการให้ครับอะไรที่ขาดเหลือบอกมา วันนี้ทางจังหวัดก็นำทีมมาเยอะนะครับท่านรองผู้ว่าท่านนายกในพื้นที่ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็มาหมด ผมว่าประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ได้ทุกวันนี้นะ เพราะเราดูแลกัน เราไม่ได้เป็นวัดสวัสดิวัดสวัสดิการเหมือนที่อื่นก็จริงแต่ว่าเราดูแลคนไทยของเราเนี่ย สภาพเหมือนรัฐสวัสดิการเลยนะครับ